ค้นพบเทคโนโลยี Q โซลูชันการปฏิวัติสำหรับอาการปวดเรื้อรัง ฉันเป็นอวตารของบาบาร่าเมเลตนักกายภาพบำบัดที่ได้รับการฝึกมา ฉันทำงานในโรงพยาบาลและเอกชนมาหลายปีการจัดการความเจ็บปวดคืองานของฉัน หากคุณมีอาการปวดเรื้อรังที่เป็นอุปสรรคต่อชีวิตประจำวัน Q Technology อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอย ได้รับการออกแบบมาเพื่อออกฤทธิ์โดยตรงกับระบบประสาทส่วนกลาง โดยใช้ความถี่ที่เข้ากันได้ทางชีวภาพ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจาก Schumann และความถี่ของตัวอ่อนเพื่อคืนความสมดุลของระบบประสาทลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและปรับท่าทางให้เหมาะสม นี่คือตัวอย่างบางส่วนของสิ่งที่เทคโนโลยีพิเศษนี้สามารถช่วยคุณได้ ตั้งแต่วินาทีแรกของการใช้งานอุปกรณ์ Q จะช่วยคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและลดอาการปวดโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับหลังและไหล่ตามที่ลูกค้าของเราบอก ผลิตภัณฑ์ Q สามารถปรับท่าทางของคุณได้อย่างเหมาะสมภายในเวลาไม่ถึง 12 วินาทีการเพิ่มประสิทธิภาพนี้ช่วยลดการบีบอัดข้อต่อและส่งเสริมการจัดตำแหน่งร่างกายตามธรรมชาติได้อย่างง่ายดาย อุปกรณ์ Q กรองและแปลงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยรอบให้เป็นความถี่ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายช่วยป้องกันผลกระทบด้านลบของสนามแม่เหล็กเช่นจาก Wi-Fi และโทรศัพท์มือถือ ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารระหว่างสมองและตัวรับความรู้สึกเทคโนโลยี Q ส่งเสริมการฟื้นฟูร่างกายที่ดีขึ้น ซึ่งจะเป็นการเพิ่มพลังงานของคุณและลดความเหนื่อยล้าในแต่ละวัน ปรนนิบัติร่างกายของคุณด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีธรรมชาติที่พัฒนาโดย Q Technology เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนเลือกสุขภาพและค้นพบชีวิตประจำวันโดยไม่รู้สึกอึดอัด เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา q-store.fr เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม